วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดอยุธยา กับงานประตูรั้วบานเลื่อนเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น โดยมาคู่กับประตูรั้วบานเปิด ใช้เป็นทางเข้าออกด้านข้าง และเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยระบบมอเตอร์อัตโนมัติยี่ห้อ Life Acer ซึ่งนำเข้าจากอิตาลี เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ส่วนไฮไลท์ของประตูบานนี้จะอยู่ที่โทนสีส้มพีชหรือสีส้มปะการัง คือดีมาก รับรองว่าถ้าใครได้ผ่านมาเห็นด้วยตาตัวเอง จะต้องหลงรักกับสีสันอันแสนละมุนของประตูบานนี้แน่นอนค่ะ